ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งไงปาดตอนนี้ไงครับพี่น้องงามๆครับปุ๊บ
เฮ็ดตอนใหญ่พุ่น
อึบไม่ ตอนนี้ปล่อยแม่เอ
ลิ้นฟ้าพลังงาน
้ยพวกน่ะมาครับพี่น้องมันนี้อ่อมม่ามม่ามม่ามพร้อมไข่หลังครับพี่น้องเบ้ยสองโลเต็มๆกับเจซูจัดให้ครับพี่น้องโค่นโจโก้ครับเออ
เอ้า
มาครับพี่น้องครับวันนี้อูม่ามครับอูม่ามพร้อมไข่หลังครับ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งไง ปาดตอนนี้ไงครับพี่น้องงามๆครับปุ๊บอึบลงไป อึบ
บอกข้อยเฮ็ดตอนใหญ่
อึบไม่ ตอนนี้ปล่อยแม่เอ
ลิ้นฟ้าพ้ลังงาน
ยพวกน่ะ สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่กันหอดสู้ขุนสุขคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้า
มาครับพี่น้องมันนี้อ่อมม่ามม่ามม่ามพร้อมไข่หลังครับพี่น้องเบ้ยสองโลเต็มๆกับเจซูจัดให้ครับพี่น้องโค่นโจโก้ครับเออ
ไข่หลัง
คักเนี่ย ไข่หลังก็มีเด้พร้อมใส่อ่อนผุนแล้ว
ไฟเลยจุดไฟเลยไหม
เราค้นให้ค้นให้มือนี่
จุดลงไฟเลย
มามาพี่น้องมาแซ่บๆมันครับ ที่มังหนามกันพี่น้องเลย
แซ่บ
อ่อมม่าม
อ้อมไข่หลังพร้อม ใส่ก็มี
โอ้โหพระเจ้าจอด เสียบผมลำเลยตัวนี้ หืมคักเนี่ยพี่น้องเลย มาครับแซ่บๆมั้งครับ อู้ตอนไข่หลังมา ดูน้ำปูดหน่อยสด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  อือ
เผ็ดเด้อ
อืม
สวยปะ
แซ่บครับ มองไปเหลือในห่วยแบบเบ้ย
กินฝ่ายไง
เนี่ย เดี๋ยวโอ้โห
จะบอกให้ข่อยเฮ็ดอันใหญ่ๆเนาะ
มือแล้วพี่น้องใส่เลย รวมน้ำ ที่ข้างนั้นที่ข้างนี้ หวานเด้อ
บ่ขึ้นมาหมด เอ้า เสียงเลือดมาคือเสียงหมองไฟขึ้น ไฟลานขึ้นมาหั่น
โอ้
ฮ้อนอยู่
ฮ้อน โอ้เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่เลยพี่น้อง โอ้ แต่อ่อน ปลาสดๆเลย
มันฮ้อนเนาะ
เอาเว้ย อืม อืม แต่อ่อนกลมดี ผัก อืม นี่แล้วไข่เดียว
อันนี้มีน้ำรองคอเนาะ
จะมันกี่ข้อเจ้
คำแรกติดใจคำต่อไปติดคอ กินนำลูกหลายพี่น้อง
คำสองคำสาม
ลูกลูกลูกไปโรงเรียน
มือแรก
มื้อแรก เขามาหนึ่งมื้อแรก
เป็นไรนะ
โรงเรียนเสือโก้วิทยาสรรค์จ้ะ ฝากคุณครูดูแลแหน่เด้อ คุณครูเบิ่งคลิปอยู่ก็ได้
อ๋ออยู่วางกัน
<laughs> คุณครูว่าสิพาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่ น้องวันศิลป์ เรียนอยู่นี่ล่ะอย่าไปเรียนไกลหลายครูว่า
น้ำคมนี่สิ
ผมเพีย
อ๋อมันสีไหม
เพียขอดเดียวมันเป็นร้านค่ะ มันคมอยู่เลย
โอ้จัง ผมลำ
ต้มน้ำไหม
<coughs> จุ่มน้ำลงหน่อย คำแรกที่ใจ คำสองเดียวเบื้องหน้ามา
คำตอบ
<laughs> คำสามมันหน้ามาเนี่ยที
คำต่อไปติดข้อ ในคำตอบไปมั่ม
ยังเลย
รู้มันมีเปียงเดียว มันอยู่ข้างตับแล้วอ่ะ เบิ่งกำลังยืนฟ้านะ ผ่านแล้วงางนะ
อืม
มีเปียงเดียว แม่นบ่พี่น้อง มามีเปียงเดียวบ่ ผู้เสียงว่าสองติ
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง ผักคุณตูกับคุณเหลือใส่กันเออครับ
คนละผ้าพร้อม
อืม โอ้โห จัง
เพชรตัวละ
หัวลูกโดดเนาะ เสียบยังนัวยังเสียบ
สิจัดกับมันเนี่ย อืม
อืม
กินไปกินมากก็อิ่มดิ
คนเนาะ อืม
กินได้แค่อิ่มนะ ก็เอาคักเอาเนี่ยแต่พี่น้อง
บนไปห้าง
ว่าเหี้ยข่อยนะ ย่อยยังอยู่ ป้าแดดบดกับพองกัน แดดขนาดแดดบดบดนี่ ปะโทปะโท เหี้ยฟดออกหั่นน่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเอา คือมันนั่นฟดย้อนลูกโดดนี่
มัน
โอ้ แซ่บคัก ยืมมาพี่น้อง
อืม
แซ่บอยู่ กินบ่หมด เออ นี่แต่ยางตายออกแล้วบัดนี้ ฟ้าแหลมาเหรอสิได้ไปเอางัวควายเข้าคอกจ้ะ มันบดมาไกลเหรอ อืม เหี้ยหอยปัง คนออกไปค่ะ
โอ้แซ่บครับพี่น้องคมลำ สดน้ำข้นขมหินหินดีโอ้ จางพี่น้องเลย
ขมหูข้อเนาะ
เอาที่ใส่ก็ขอขอบคุณขอบคุณด้วยครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับจังใด <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับวันนี้พระพี่พระน้องครับอ่อมม่ามด้วยพี่น้องอ่อมม่ามพร้อมไข่หลังครับเออใส่อ่อนพร้อมจางครับพี่น้องแซ่บแซ่บเอาคลิปนี้ไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พี่จิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง